รู้ว่าน้ำยาหัวเชื้อน้ำมันเครื่องน่าใช้ตัวนั้นน่ะ
ไหน
บนหัวน่ะ กับน้ำยาล้างเครื่องน่าใช้
ไหนเนาะ
นั่นหัวเชื้อไอ้ซ้ายสุดอะน้ำมันล้างอะล้างเครื่องยนต์อะ อันนั้นหัวเชื้อน่าใช้อยู่ โอ้เปลี่ยนยางครับ เจ้าของรถฉลาดมากครับซื้อยางมาให้ช่าง แล้วมานั่งต่อค่าแรงช่างอีกโอ้ยนั่นล้างเครื่องน่าใช้อยู่
ทำเองครับเอง
มีงานหรือเปล่าวันนี้ เงียบกริบ3 วันแล้วครับ อ้าวกับข้าวเก็บแล้วบ่ โอ้กับข้าวไปเมื่อไหร่วะ เมื่อกี้ยังอยู่เลยกับข้าวเก็บเมื่อไหร่เร็วแท้ โอ้ย มีคนทิ้งขยะอีก แบบ โอ้อะไรต่ออะไรหรอก ถอดยางก่อน เอ้ย เปลี่ยนยางครับ ของรถ พักให้ โอ้
มาดมเองมาดม
ดูราคานี่ราคานี่
ไหน
ทางขวดตัวนี้ นี่ ร้อยร้อยราคาดู
โอ้โห
ราคานี่ทำ
นี่เราสีเราใช่ไหมเนาะ อี เบอร์ห้าเบอร์เฮ้ย
ราคานี่มีของแพง
อี
คุณไม่ขายลูกค้าแต่ อ้วนเหรอวะ
พระป่าเนาะพระนะเนาะ
ใช้ค่าปาก ไอ้มีรอยไม่รอยรอยเราได้หรอ
ได้
ไม่ได้
ทรงมูลสลาโดยกำรอเอง
เฮ้ย เลยขาปลาเลยจบช่างอะไร
อันนี้ที่ว่าอะไรพระปั๊มหมดเรืออะไร
เขาก็ต่ออย่างนี้แหละมันมีมาตัวหนึ่งอันนี้กับตัวหนึ่งก็ตัวมา
ไม่
ไอ้กอง
กินยังไงแต่พระพาจะพาไปนั้นคือพระพา
นี่เขาผ่าตรงนี้
แค่ขยายเลยนะ
ทำใหญ่ขึ้นเลย
เพื่ออะไรพี่
เอ้าไม่ขาย
ไม่มันถ้า6 4มันจะเป็น6 นิ้วครึ่ง แล้วมันมี7 นิ้วครึ่ง8 นิ้วเพื่ออะไร
เพื่อขาย ทำทางนั้นเขาจะขายได้
นี่ความรัก
ทำยางใหญ่ขึ้นเลย ขายยางใหญ่ขึ้น โอ้มาแล้วเว้ย มีคนหนึ่งมาแล้ว ไปแล้วเนี่ยทำเลยเหรอของอะไรไฟฟ้าเนี่ยรู้อะไรมาแล้ว นั่นแหละผู้เชี่ยวชาญ เรื่องพวงมาลัยไฟฟ้าน่ะ
ลูกพี่ผมใส่จนไม่รู้จะใส่ไงแล้ว
นี่นะ ที่เก่งไม่จริง
ไม่เก่งไม่จริงจะทำรถได้คันหนึ่งบอก
ทำได้แต่เก่งไม่จริง
นี่อยากให้ไปดู ที่บ้านผม
ไม่รู้ ในจังหวัดสุรินทร์ไม่มีช่างเก่ง
ไม่มีไม่ทำง่ายหรอก
ทำได้แต่นี่ แต่พวกนี้ระดับรู้หมดอ่ะ ตอนนี้ลุง เดี๋ยวมาย่องกล้องอยู่ ยกมือให้กล้องเห็นหน่อย กี่นิ้วเนี่ย เอาเดิมนะ ทำไหมช่วงล่างอ่ะ เดี๋ยววันนี้ทำให้ฟรีเลยครับเอง ทาครีมยังพี่ ทาครีมยัง เอาแล้วทาทำไมทาทำไม
เอาโปรโมทของพี่เนาะ
โอ้
เวลาทาเยอะ
น้องไหม
อ๋อแต่ทาให้ฝั่งนี้หรือเปล่า
ก็เราเองอะข้าวไม่ได้ก็
เอา
ทาดู ให้กันอะไรกี่บาท
ฟรีเลยเนาะ
โอ้ย ไป
ก็จะมาทำเองนี่ ยกเครื่องไม้เครื่องมือมา
ไหวไหมน่ะ เช่าลิฟต์ไหมมีลิฟต์ให้เช่าเนี่ย100ใจก่อนนะ เอายกไปเลยไหม ถอด มีรถกระบะมาเดี๋ยวถอดรถกระบะ จะขับเขาลิฟต์ไหมเดี๋ยวให้เดินหน้าหน่อยคนเดินหน้าหน่อย
เอา
ฮะ เดินขับเดินหน้าหน่อยขับเดิน เขาลิฟต์ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงโทรศัพท์เหรอ โอ้ยมีเสียงโทรศัพท์อีก ไอเรานึกว่าเสียงอะไร เดินมาแล้วนิดนึงวางชนไอ้นั้นเนี่ยชนจะเข้ด้วยเนี่ย ว้าวมาแล้วนั่นแหละเจ๋วเลย ขึ้นเฟืองท้าย
อันนี้ใช่ไหมพี่
ได้หมดแหละ
เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไง
ขึ้นได้
ผมจะเปลี่ยนแนวของผมหมดเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวขับให้ เดี๋ยวค่อยขับขึ้นแล้วก็ถอดล้อทีเดียวเลย ค่อยขับขึ้นลิฟต์แล้วถอดล้อทีเดียวเลย เดี๋ยวไปดูทางให้ลุงก่อน เขาขึ้นไม่ได้เขาแก่แล้ว คอยขับมาตรงๆเลยว่าเดี๋ยวจะบอกให้ ยาวเลยลุงยาวเลย ยาวไปหักขวาหน่อยขวาอีกขวาอีกเอายาวงั้นแหละ ซ้ายหน่อยซ้ายนิดนึงพอยาวเลย พอเดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน หักซ้ายหน่อยโอ้ยหักนี้หักนี้หักขวาไม่ใช่เดินหน้าหน่อยพออย่างนั้นแหละ อีก หักซ้ายหมดเลย พอเดินยาวเลย ยาวไปยาวหน้าอีกพอดับเครื่องไว้ ดับเครื่องเลยครับ ไม่ไหลครับ ผมออกแบบรถมาดี
ครับ
นี่นะไม่เป็นไรผมมีช่างไดนาโมอยู่ โอ้ยจะทำอะไรมันท่านี่
หรือไดสตาร์ททำไม่ได้ผมปวดไหล่
โอ้จะถอดไดสตาร์ท
ครับ
จะให้รื้อไดสตาร์ท
ผมรื้อเองก็ได้เดี๋ยวผมช่วย
วันนั้นผมให้มาช่วยถอดไดสตาร์ทรถผมมาไหม
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเดี๋ยวผมไปทำที่บ้านก็ได้
วันนั้นมาไหมวันนั้นอะ
ผมมีแม่แรงอยู่
ไว้วันนั้นมาไหมที่ผมบอกไดสตาร์ทรถผมเสียมาไหม
ไม่มา
เออไม่มาแต่วันนี้จะให้ผมช่วยทำโอ้ยทำ
ไม่เป็นไร คือบอกคำเดียวว่าไม่ทำผมก็จะกลับ
ไม ไม่คนอย่างนี้
คือบอกคำเดียวผมก็จะกลับ
ไหนของฝากผมมีไหมของฝากอ่ะ ไหนไปเที่ยวเพชรบูรณ์มาเห็นมีของฝากเลยเนี่ยไหนอะไรดิเดี๋ยวดูของฝากก่อน เอ้ยอันนี้ซื้อจากสุรินทร์หรือจากเพชรบูรณ์ดิ ฮะ
ซื้อปากซอย
ปากโซปากซอยอ่ะโอ้โห พ่อไม่ได้เป็นที่ไดไม่ได้เป็นที่แบตเตอรี่เป็นที่ไดสตาร์ท
คือผมวิเคราะห์หมดแล้วจนผมทำแบตช็อตแล้ว
ไม่ใช่วิเคราะห์ผมวิเคราะห์ก่อนพี่แล้ว <laughs> ผมเสียค่าโง่มาก่อนแล้ว โคตรเจ็บปวดเลย ไอ้พอถอดมาเนี่ยมันยิงฟิวฟิวเลยเนาะ ติดเลยอ่ะโอ้โหโคตรแค้นเลยว่ะ เดี๋ยวอ้วนขับรถเข้าช่องก่อน อ้วน เดี๋ยวให้ขับก่อน แน่ อ้วน อย่าไปใส่มันเดี๋ยวมันเสียอย่าไปเล่นมานี่ก่อนดิ แน่ ไว้งั้นเลยมาขับรถเข้าช่องก่อน เอ๊ใส่ไม่ได้หรอก มันไม่ใช่เครื่องมาตรฐานมันเครื่องมั่ว แน่มานี่ก่อนเล่นแล้วเล่นแล้ว มันไม่ได้มันล็อกอย่างนั้นไม่ได้ที่หลุดอย่าไปล็อก ไม่ได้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 อย่าไปทำ ขับรถเข้าช่องก่อน ไปขับรถเข้าช่องก่อน เข้าไปข้างในเดี๋ยวจะบอกทางให้ ถอดเองเด้อไม่ถอดนะ
มันจะเอาเครื่องมือมา
นี่เครื่องมือเดือให้ยืม
ไม่ให้เหนียวเหนียว เหนียวเหนียวเหนียว
ขับมา อยากถอดก็ถอดเอง อะไร ยาวเลยยาวเลยยาวมา หักนี้หน่อย ยาวเลยอีก อีก พอดับเครื่องเลยดับเครื่องไปดับเครื่องก่อน อันนี้ใส่ง่ายๆไม่ยากหรอก เล่นทั้งชุดเลย ลงมาลงมา โอ้โหลงทุนสูงว่ะ กี่แผ่นเนี่ยเรียงอย่างเงี้ยถูกต้องครับเนี่ยเรียงอย่างเงี้ยแหนบถูกต้องเนี่ย มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่เงี้ยถูก นี่บอกตั้งนานไม่มีใครทำตาม บอกจนปากจะห้อยผลสุดท้ายก็มาอย่างเงี้ยอันนี้นิ่มอันนี้มันนิ่มไงทำสามตัวทำได้จะมีเล็กๆอยู่ตรงนี้อันหนึ่งเนี่ยตัวนี้นะ เพื่อให้ก่อนถึงอันนี้ หนึ่งอย่างเงี้ยแหนบเงี้ยถูกต้องครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโหหกแผ่นเลยเว้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้โห ไม่ธรรมดาวะ นี่ระวังหายนะเครื่องมือระวังช่างขโมยเอานะ
โอ้ยผมจำได้หมดกุญแจผมอ่ะ
ฮะวางหายเลยเดี๋ยวลุงแป๊บเดียว
โอ้ยแจผมอ่ะ
เดี๋ยวถอดให้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้เขาก่อนแป๊บนึง <coughs> เปลี่ยนยางครับ โอ้ย ยางไม้เอี่ยมสองเส้นครับ ได้แล้วเส้นหนึ่ง จับแบบนี้ไม่ได้นะฮะหลุดต้องจับข้างใน ได้แล้วครับ ยางครับ